If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
โรม่าประกาศยืมเมเลนายจากปืนทางการ โรม่าประกาศยืมเอลลี่เมเลนายกองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากอาร์เซนอลจนกระทั่งจบซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งลงเล่นให้สโมสรวัยเด็กอย่างปืนใหญ่ไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง นัด จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมชาติอย่างคริสมอลลิงและแทมมี่อับราฮัมในทีมของโจเซ่โมรินโญ่ ผมก็แค่ดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่และแทบรอไม่ไหวแล้ว ผมต้องการช่วยทีมและแสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างในฐานะผู้เล่นเมเลนายกล่าว ขอบคุณแฟนๆสำหรับการสนับสนุนที่พวกเขาแสดงให้ผมได้เห็น ผมหวังว่าเราจะสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมต่อไปได้จนจบซีซั่น สำหรับข้อตกลงของเมเลนายนั้น เป็นรูปแบบของการยืมตัวเพียงอย่างเดียวจนจบซีซั่นนี้ โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงในสัญญาแต่อย่างใด ซีซั่นนี้เมเลนายแทบจะไม่ได้รับโอกาสในทีมของมิเกลอาร์เตต้าในช่วงครึ่งแรกของซีซั่น โดยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง แปด เกมเท่านั้น ซึ่งล่าสุดคือนัดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน อาร์เตต้ามองแง่บวกซาก้ามีข่าวกำหง มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเชื่อว่าเป็นสัญญาณที่ดี หลังบูคาโยซาก้าตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีก แข้งทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ในซีซั่นนี้กดไป หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบ เกมในพรีเมียร์ลีก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเจ้าตัวได้รับความสนใจและอาจจะย้ายไปร่วมทีมหงแดง ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดทางผู้จัดการทีมชาวสเปนกล่าวว่า ผมคิดว่านั่นเป็นข่าวดี เมื่อคุณมีการพูดกันไปมากมาย และคนปรารถนานักเตะของคุณมันเป็นสัญญาณที่ดี พวกเขาควรภูมิใจ เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ผมมีความสุขมากๆกับบูคาโยและกับสิ่งที่เขาทำ กับพัฒนาการของเขาและความสำคัญที่เขามีต่อทีม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลกระทบที่เขาสามารถทำได้ในแต่ละเกม นี่คือสิ่งที่เราต้องการปรับปรุงในแต่ละเกม เพราะเขามีความสามารถที่จะทำแบบนั้น ปัจจุบันซาก้ามีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่ผ่านมาลงเล่นให้ทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ เกม ทำ สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์ ตาหมีแอบเล็งซัวอาเรสหลังเสียทิปเปียให้นิวคาสเซิล สโมสรแอตเลติโกมาดริดแชมป์ลาลิก้าเมื่อซีซั่นก่อนตกเป็นข่าว ให้ความสนใจในตัวของเซดริกซัวอาเรส แบ็คขวาตัวสำรองของอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานจากเดลี่เมลระบุว่าทีมดังของสเปนหวังที่จะยื่นข้อเสนอเป็นสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ต่อไป หลังจากที่พวกเขาเพิ่งเสียเคียแรนทิปเปียไปให้กับนิวคาสเซิลทีมเศรษฐีใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อไม่กี่วันก่อน อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลเองแม้จะไม่ค่อยได้ใช้งานแข้งชาวโปรตุเกสสักเท่าไหร่ในระยะหลังแต่พวกเขาก็ยังลังเลที่จะยอมปล่อยตัวออกจากทีมเนื่องด้วยยังไม่สามารถหาคนเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งนี้ได้ ในขณะที่ทาเคฮิโร่โทมิยาสึกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็คขวาของเดอะกันเนอร์ในซีซั่นนี้แต่หากทีมจากลอนดอนยอมปล่อยซัวอาเรสออกไป เท่ากับว่าจะไม่มีนักเตะตัวสำรองเอาไว้ใช้งานเมื่อยามคับขันในช่วงที่เหลือของซีซั่น สำหรับแข้งวัย สามสิบ ปีย้ายจากเซาแฮมป์ตันมาเล่นในทีมเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะย้ายทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ถัดมาโดยในซีซั่นนี้เพิ่งได้มีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงสี่นัดเท่านั้นสื่อของอังกฤษยืนยันสี่กุมารจากทีม ยู ยี่สิบสาม มีชื่อในทีมชุดใหญ่ชุดเยือนฟอเรสต์คืนนี้ดีแอตแลนติกรายงานข่าวว่าซาร่าอูลาสกองกลางดาวรุ่งชาวดัตช์วัย สิบแปด ปี จะเดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ที่บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม คืนวันอาทิตย์นี้ โดยทีมปืนใหญ่มีแผนที่จะส่งเขาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ และจะถูกส่งลงมาประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่เมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ซาร่าเคยมีชื่อสำรองในเกมคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับลีดยูไนเต็ดมาแล้ว แต่วันนั้นเขาไม่ได้ลงเล่น ผลงานกับทีม ยู ยี่สิบสาม ของเขาเล่นได้อย่างโดดเด่น ด้วยการลงสนามไป สิบสี่ เกม ยิงไป ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ฟุตบอลลอนดอน รายงานข่าวเพิ่มเติมว่า มิก้าเบียเรตและโอมาริฮัตชินสัน อีกสองดาวเด่นจากทีม ยู ยี่สิบสาม ก็จะได้เดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ในเกมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วย แม้ว่าทั้งคู่จะได้ลงเล่นในเกมที่อาร์เซนอล ยู ยี่สิบสาม เสมอกับไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ก็ตาม โดยฮัตชินสันถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบห้า ส่วนเบเรตที่ยิงประตูให้กับทีมได้ด้วย ก็ถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ หกสิบสอง ดังนั้นจะมีผู้เล่นดาวรุ่งสี่คนจากทีม ยู ยี่สิบสาม จะได้ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศกับทีมชุดใหญ่ แต่คนที่น่าจะมีโอกาสได้ออกสตาร์ตตัวจริงมากที่สุดคือชาลีปาตินโย กองกลางวัย สิบแปด ปี เนื่องจากไม่มีกานิชาก้าซ้อมกับทีมตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และทีมได้ปล่อยเอลี่เมเลนายไปให้กับโรม่ายืมตัวไปใช้งานแล้ว ทำให้ทีมจะเหลือกองกลาง เพียงแค่อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองกาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ต้องรอดูการตัดสินใจของอาริต้าว่าเขาจะเลือกส่งปาตินโยลงตัวจริงเลย หรือว่าจะเลือกถอยเอมิลสมิธโรหรือมาตินโอเดการ์ดลงมาเล่นในตำแหน่งกองกลาง ปืนใหญ่สวมชุดขาวล้วน มาติเนลลี่นำยิง บุกถิ่นฟอเรสต์ เอฟ เอ คัพรอบ สาม ปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมสนับสนุนโครงการภายใต้ชื่อ No More Red ซึ่งรณรงค์การต่อต้านอาชญากรรมที่ใช้อาวุธมีด ในเกมนี้บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม คืนวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมนี้ จะสวมชุดสีขาวล้วน โดยไม่มีแถบสีแดงหรือส่วนอื่นที่เป็นสีแดงเลย เวลาเที่ยงคืน สิบ นาที สนามซิตี้กราว สตีฟคูเปอร์ กุนซือฟอเรสต์ทีมอันดับ เก้า จากเดอะแชมเปี้ยนชิพ พาทีมแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมลีกล่าสุด เป็นการแพ้ สอง นัดติด สภาพทีมเกมนี้คูเปอร์พร้อมประเดิม สอง แข้งใหม่ ทางสตีฟคุกกองหลังที่ย้ายจากบอร์นมัธและคีแนนเดวิดกองหน้าดาวรุ่งที่ยืมจากแอสตันวิลล่า แต่พวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นโลอิกเอมเบโซ อเล็กไมเทน แม็กโล จอร์ดี้โอเชตูตู และโรดิโกเอลี่ยังชดเหมือนเดิม ส่วนแกนหลักรายอื่นๆ อย่างบาบ้าเฟร์นันเดส เจเดนริชาร์สัน เจมส์การ์เนอร์ กาฟูโจโอลี่ ซูอัลกาวันโย และฟิลิปคิงเคอร์นาเกล ยังพร้อมบู๊ตามปกติ มิเกลอาริต้ากุนซืออาร์เซนอลหายจากติดเชื้อ พร้อมกลับมาคุมทีมตั้งแต่เกมลีกคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับลิเวอร์พูลเมื่อวันพฤหัสบดีแล้ว แต่เกมดังกล่าวมีอันต้องเลื่อนไป ด้วยสถานการณ์เชื้อระบาดของทางฝั่งหงแดง โดยเกมลีกล่าสุดที่แพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อสอง เป็นอัลเบิร์ต สตุยเฟนเบิร์ก ผู้ช่วยชาวดัตช์ที่รับหน้าที่แทน แมตช์นี้ปืนใหญ่จะสวมยูนิฟอร์มสีขาวล้วน เพื่อรณรงค์การต่อต้านอาชญากรรมที่ใช้อาวุธมีดในกรุงลอนดอน ภายใต้ชื่อ No More Red ด้วยความพร้อมเกมนี้จะไม่มีกาเบรียลมาเกาเยสที่ติดโทษแบน หลังโดนไล่ออกในเกมแพ้เรือ รวมไปถึงนิโคลัสเปเป้ โทมัสปาเต โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ และปีแอร์อเมริกโอบามยอง สีแข้งที่ไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ การจัดทัพก็เชื่อว่าอาริต้าจะปรับเพียบแน่นอน โดยเน้นพวกตัวสำรองและดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่ เพื่อเก็บสดตัวหลักไว้ซัดกับหงแดงในลีกคัพรอบรองนัดแรก ที่เลื่อนมาเตะในช่วงกลางสัปดาห์นี้แทน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ฟอเรสต์ สี่สองสามหนึ่ง อีธานฮอวาน ฟิลลี่แบ็ก สตีฟคุก บาบ้าเฟร์นันเดส เจเดนริชาร์สัน เจมส์การ์เนอร์ กาฟูโจโอลี่ ซูอัลกาวันโย ฟิลิปคิงเคอร์นาเกล คีแนนเดวิด ผู้จัดการทีมสตีฟคูเปอร์ อาร์เซนอล สามห้าสอง เบรเลโน เซดดิกโซอาเรส ปาโบมารี รอมโฮดิง นูโนตาวาเรส แซมมี่โลกองกา ชาลีพาติโน บุคโยซาก้า เอมิลสมิธโร กาเบรียลมาติเนลลี่ เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ผู้จัดการทีม มิเกลอาริต้า ผู้ตัดสินเครกพาวสัน ฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวดังจากอิตาลีก็ยืนยันว่าอาร์เซนอลกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการเซ็นสัญญาผู้เล่นกองกลางเข้ามาเสริมทัพในตลาดรอบนี้ พวกเขาชื่นชอบในตัวของบูโน่ กิมาเรสกองกลางทีมชาติบราซิลของโอลิมปิกลียง แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายในเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากนักเตะมีค่าตัวที่สูงระดับ สี่สิบห้า ล้านยูโร ชื่อของอาตูเมโลถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงเมื่อวันก่อน แต่ยังไม่มีการพูดคุยหรือติดต่อกับทางยูเวนตุส โดยพวกเขามีลิสต์เป้าหมายอยู่ สาม คน นอกจากนี้เขายังพูดถึงดีลของดูซานวลาโฮวิชว่าเป็นเรื่องจริง ที่อาร์เซนอลเจรจาเรื่องกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับฟิออเรนติน่า ทั้งสองสโมสรมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้ไม่ได้ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวข้องกับเอเย่นของนักเตะที่ยังไม่ยอมพูดคุยกับฝั่งอาร์เซนอล ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย